กราบสวัสดีครับวันนี้นะครับผม มาพร้อมกับทีมงาน คุณภาพนะครับเรากำลังจะไป เซตของกล่องหนึ่ง ให้ครับ
แค่เห็นโลโก้ก็รู้แล้วว่าเป็นชุดไฟใช่ครับ
ใช่ครับ ยี่ห้อเนี่ยอ่านไม่ยากนะฮะหลายๆคนอาจจะอ่านผิด
โลเด้
อ้าว ตายแล้ว เล่นของกูไปซะแล้วไอ้สัตว์ ไปเราไป บ้านดีเจภูมิไม่ใช่บ้านออฟฟิศหรืออะไรก็ไม่รู้
จริงๆบริษัทเนี่ย ต้องให้บัตรเติมน้ำมันกู <laughs> หลายทริปแล้ว
รถกองจัด
คันนี้เนี่ยไม่เติมน้ำมันธรรมดาเติม V Power
เดี๋ยวแก
แพงชิบหาย
ถ้าเบิกได้ V Power แล้วทำอะไรชีวิตจริงเติมแล้วนะดิ
<laughs> เด็กอีท
มันกล้าชนผมเหรอมันก็ไม่กล้านะ โอ้โหทำเป็นบีบ แม่งสักทีดีไหม เฮ้ยมันขับหนีสัตว์ ปล่อยมันไปเลยมันไม่กล้าปล่อยเราหรอกเอาจริงกูพูดตรง
กูไม่เชื่อ
มันไม่กล้าปล่อยเราหรอกเชื่อพี่ดิ ไอ้แบงค์ไอ้เหี้ยมึงอ่ะโชคดีโชคดี <laughs> ถอยออกมาด้วยนะขี้เกียจเดิน มึงไม่เอากระเป๋าเดี๋ยวไม่เปิดกระเป๋าอีก เอา กระเป๋าก่อนอันดับแรก เนี่ยแหละครับท่านผู้ชม ออฟฟิศนี้เนี่ยมัน ผมนี่ต้องอยู่กับคนแบบเนี้ยคิดดู
โอ้โหแหม
นี่เซตนี้ผมบอกเลยว่าผมใช้คุณถ่ายเบื้องหลังให้ผมหน่อยได้ไหมครับว่าผมใช้อะไร
กูรู้แล้วว่าคุณต้อง
ผมเอ้ยเอ้ยจะได้อยู่ตรงนั้นอยู่
นี่อะไรถ่ายอย่างเงี้ยแหละ นี่นะครับผมใช้ชุดหวานเจี๊ยบนะฮะ
หวานเจี๊ยบ
ชุดหวานเจี๊ยบ อย่างเท่
แต่มันโดนคิมิโนโตะดิเนาะ
นี่ง่ายๆสบายๆมีไมค์มี
หวานเจี๊ยบยังไงครับนี่
หมดหนี้กี่หมื่นอ่ะ
มันเบาไงมันเบา เกือบแสนอยู่นะ
เราไม่ลืมอะไรใช่ไหม
เดี๋ยวเราจะไปทำการ เซต เป็นเขาทำอะไรพอดแคสต์ใช่ไหม
ระบบพอดแคสต์
พอดแคสต์
ระบบพอดแคสต์นะของ
ใช่
DJ ภูมินะครับเขาจะทำระบบพอดแคสต์แล้วก็ซื้อของจากเราแหละนะครับแล้วก็เราก็จะไป set up ให้ซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยคน set up อ่ะคือท็อปเพราะว่าผมก็ไม่ทำอะไรทั้งนั้นอ่ะผมขี้เกียจ
แล้ว เหรอ
นะผมบอกตรง
ผมด้วย
ไม่ทำอะไรเลยเหรอ
ใช่ผมมาเป็นเพื่อนเฉยๆคือแบบมาถ่ายเล่น
ใช่ โอ้ยเพื่อนหนักรถนะเนี่ยทีน้ำมัน
มาถ่ายเล่น มาถ่ายเล่น โอเคแค่นี้แหละเมื่อยเดี๋ยวไปเจอกันที่
ที่ไหน
คน หัวครัวดีเจภูมิ โอเคครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้ถึงสถานที่แห่งนี้นะครับ คือที่ไหน
อยู่รายการแบกิว
มันคืออะไร
ตามมารอแดงนี่
เอ๊ะ
เฮ้ย
นี่
จะมารอแดง
กินกับอะไร
มาจิ้มน้ำจุ่มมาจุ่มน้ำจิ้มมาจิ้มจุ่ม
2,000 years later.
เพราะว่าปกติ
อันนี้เราใช้เวลา set up นานไหมครับ
มันจะมีสายที่แบบช้ากับเร็วอะไรเงี้ยครับแต่ภาพออกไป
ตอนที่เซ็ตเหรอ นานแค่ครั้งแรกพี่ใช่
ถ้าบางทีถ้าเป็นสายที่แบบช้าเกินอะไรเงี้ย
อันนี้ไหมงั้นพอดีพี่ติดถ่ายงานข้างล่างนิดนึง
ภาพมันจะ
พี่ฝากหนุ่มๆเซตแล้วเดี๋ยวพอเซตเสร็จอะให้มาช่วยสอนหน่อยได้ไหม
ไม่ไปอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นแบบ delay
เราติดถ่ายโอลิมเทรดนิดนึงเดี๋ยว
ไปหน่อย
ทำอะไรทำอะไร
อันนี้เรายังอยากได้ไว้เองนะเนี่ย
นะ
มันจะดีกว่าไง
<laughs> จะทำอะไรนะ
ว่า เว็บแคมต่อกล้องไงอยากได้ต่อกล้องก็ต่อกล้องให้ เอาเว็บแคมให้
สองกล้องเหรอสองกล้อง
ของนี้ไม่มี HDMI
พี่ไปเลย
เอาไป touch screen หมดเล่ย
นี มันจิ้มไว้ที่นี่ปุ๊บเจอเลยก็คือนี่รุ่น
ไมค์หนึ่งไมค์สอง
PodMic
ครับ
นะครับสามารถทำจากตรงนี้ได้เลยนี่ตรงนี้ก็มีพวก processing ก็คือแบบพวก compression นะครับ
อืม
สามารถเข้าไปนี่มี preset ให้มี advanced มี effect มี reverb มี echo
ใช่แต่ปกติถ้าอนาคตพี่เปลี่ยนไมค์อ่ะพี่ต้องเปลี่ยนอันนี้นะคืออันนี้เนี่ยก็คือมันเป็นรุ่นนี้เลย คือรุ่นนี้เลยมันถูกปรับเสียงเพื่อให้รุ่นนี้มันเสียงดีขึ้นแต่ถ้าพี่ใช้ไมค์อื่นอ่ะพี่ก็เปลี่ยนไปพี่เป็นอันนี้คือ
อืม อ่า อ๋อต้องเลือกตาม
ถ้าเป็นของ Rode นะ
พวกนี้คือรุ่นตรงรุ่นนะครับมันเป็นรุ่นตรงรุ่นเลยแบบนี้มันใช้ไอ้นี่เอา
อ๋อต้องคือต้นลูกเขาเลย
นะครับสามจากนั้นมันเป็นเหมือนกับ มันไม่มันเนี่ยเป็นพวก USB เป็นอะไรอย่างงี้ มันก็จะมี Echo มีเปิดนะตอนนี้ก็ Echo แล้วพูดกับ Echo
อยากได้ บอกตรง
ตัวนี้ดีอะพี่
แปดทางเป็นให้แพทนะ
นี่มัน เป็นอย่างนี้ เห็นหน้าแพดก็กดไปเรื่อยๆ
ว้าว
สวัสดีครับคุณผู้ชมทางคอนโดมิเนียมครับผมเบิงครับหมูครับเบิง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 จ้า
บ้าน
ก็ห้อง Podcast ของเราใกล้จะเสร็จแล้วนะครับต้องขอบคุณทีมงานจากทาง Zoom Camera ครับ ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor This is brought to you by Cryptone Cryptone
โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่กับพี่ภูมิแล้ว
ครับผม
เมื่อสักครู่เราก็ได้เซตให้ไปจริงๆแล้วผมไม่ได้เซตเลยหรอกท็อปเซต
สุดยอดมืออาชีพมากทุกคนครับ
ใช่ครับมืออาชีพมาก
ขอบคุณพี่ๆครับผมขอบคุณครับ
ครับผม
ไม่ทำอะไรเลยเอาภาพ
ไหว้แล้วบ่อย
ขอบคุณครับทีมงานคุณภาพจาก
ซูมพี่ซูมครับ
ใช่ครับสูบตูด
อ้าวเฮีย
ปกติพี่ผมดูของพี่ไงผมเห็นพี่ชอบถือถุงร้านผมอ่ะแล้วก็แบบเครื่องบินอะไรเงี้ยเห็นบ่อย
ครับผม ใช่ Camera World เนี่ยซื้อบ่อยมากเลยใช่
ใช่ใช่ถุงแดงๆอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย Zoom Camera ซื้อบ่อยมาก
ครับผม ถูกสักที
เป็นร้านโปรดขอส่วนลดมา4 ปีเพิ่งมาได้รอบนี้แหละ
ตั้งแต่กู
คือให้เรามาเซตเนี่ยวันนี้พี่จะทำอะไรนะตอนเหมือนกับมีโปรเจกต์จะทำอะไรนะตอนนี้
ไม่เสือกสักเรื่องได้ไหมครับ
ไปเยี่ยกลับบ้านเดี๋ยว
จะเปิดแพลตฟอร์มใหม่
กูจะโดนซะแล้ว
ก็คืออยากจะไลฟ์เพราะว่าตอนนี้เห็นแบบคือแพลตฟอร์มเก่าๆเราลองมาหมดแล้วเราก็รู้สึกว่ามันมีช่องทางอะไรที่เราไม่เคยทำเนี่ยปีนี้พี่สัญญาตัวเองว่าอยากจะออกจาก
ครับ อืม
comfort zone เยอะๆลองทุกอย่างที่ไม่เคยทำก็เลยกล่าวว่าไลฟ์เนี่ยเป็นอะไรที่ไม่เคยแตะเลยก็จับดูสักหน่อย
ก็จะทำไลฟ์เป็น Podcast เชิญคนมาคุยด้วยอย่างนี้ป่ะ
ใช่คือบางทีเราไปถ่ายรายการเนี่ย เรานั่งคุยกับเขารู้สึกว่าเรื่องราวชีวิตมันน่าสนใจมากเลยแต่บางทีมันคุยกันเป็นชั่วโมงมันไม่สามารถเอาไปออกรายการได้เพราะ
อืม
มันไม่พอ
มันอาจจะแบบ มันอาจจะยาวยืดเกินไปรายการพี่มันต้องตัดกระชับให้สนุก
อ่า
อืม
แต่เฮ้ยแต่ว่าเรื่องราวที่น่าสนใจพวกเนี้ยถ้าเรามานั่งคุยกัน
อืม
มันอาจจะมาถ่ายทอดเป็นพอดแคสต์ได้ตัดออกมาเป็นคลิปสั้นๆสั้นๆสั้นๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ก็เลยคิดว่า ลองดู
เดี๋ยวแก้
ลองดู
เลยแบบพิมพ์ริพายไลฟ์ขายของที่อยู่เยอะมันเป็น10 ล้าน
อืม
ลองดู
จะไล่ขายของด้วยเหรอฮะ
เผื่อวันหนึ่งเราจะแบบว่าไปถึงระดับนั้น
นี่
โอเค
แค่ลองนะจากเกือบแสนนะ
อืม
ใช่ก็จริงๆแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นอนาคตเลยนะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นเมืองนอกเนี่ยพอดแคสต์กำลังมาแรงมาก
ใช่
พี่
อืม
ใช่
ผมได้ฟังโจโรเกนตลอดแล้วก็
อืม
เรามาดูอย่าง บุคลิกที่โด่งดังสุดในอินเทอร์เน็ตปีที่แล้วก็คือแอนดรูเทตแอนดรูเทตเนี่ยคือเขาก็จะจัดพอดแคสต์แล้วก็ให้คนไปตัดคลิปเล็กๆๆๆแล้วก็แบบไปกระจายซึ่งตอนนี้ถ้าแบบว่ามีคลิปน่าสนใจมีคลิปที่มัน
อืม
inspire มันได้กันหมดอ่ะ
อืม
อ่า
คนที่เอาคลิปเราไปเขาก็ได้ยอดวิวเขาอาจจะขายของได้อาจจะได้เงิน
อืม
เราก็ได้พื้นที่สื่อกลับคืนมาก็รู้สึกเฮ้ย
ไม่ได้
why not why not
ไม่ได้รู้สึกหวงอะไรถ้ามีคนตัดไปลง TikTok เงี้ย
อ่า เออก็จริงนะ
ไม่ห่วงเลย
อืม
หลายในช่องอาจจะแบบว่าไปเก็บลิขสิทธิ์ตามนะแต่ช่องพี่คือคุณเอาไปเลยเพราะว่าเรา
อ่าอ่า
แบรนด์อยู่ที่เราอ่ะ
ก็ได้ เราก็ได้แบบเราได้พื้นที่สื่อนะ
พื้นที่สื่อ
อ่า
ใช่ ขอบคุณนะครับทุกๆคนเอาไปใช้ได้เลยนะครับ
คน กูรับไม่ทันแล้ว โอเคยังไงก็ไปรอติดตามแล้วกันก็ประมาณนี้นะครับก็สิ่งที่เราเซตไปเสียงเสริงถ้าไม่ดีนะฮะก็
ตัวพี่ภูมิ
รู้เลยว่ามาจากไหน
ใช่มาจากพวกอันนี้แหละ
รู้เลยมาจากไหน
โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณครับ
ZoomCamera ครับ
ในส่วนของอุปกรณ์ที่เตรียมไว้ให้กับ DJ ภูมินะครับในการทำ Podcast นะครับเราก็จะมีไมค์ด้วยกัน 2 ตัวนะครับสำหรับแขกแล้วก็สำหรับผู้สัมภาษณ์นะครับตัวนี้เตรียมมาให้เป็น Rode Podcast นะครับตัวนี้เป็นไมค์ dynamic ก็สามารถตัดเสียงรบกวนได้ดีพอสมควรเลยนะครับรวมไปถึงขาไมค์เองเนี่ยนะครับเป็นขาไมค์หนีบโต๊ะจาก Rode เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็แข็งแรงทนทานเข้าคู่กันดีนะครับรวมไปถึงมิกเซอร์เองก็จะเป็นแบรนด์ Rode เช่นเดียวกันนะครับตัวมิกเซอร์เนี่ยก็จะเป็นตัว Caster Pro นะครับเป็นตัว Two แล้วนะครับตัวนี้ซึ่งก็สามารถทำอะไรได้หลายอย่างเลยนะครับใส่เอฟเฟกต์นะครับสามารถมีเสียง Sound Effect ได้ปรับ preset ของตัวไมค์นะครับให้เสียงดีมี noise gate ปรับโน่นปรับนี่ปรับ reverb ได้นะครับอะไรประมาณนี้นะครับลูกเล่นเยอะมากๆนะครับในส่วนของ Caster Pro 2 นะก็สามารถที่จะเอาไปใช้งานได้อย่างจริงจังเลยตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าเหลือๆนะฮะผมเล่นเองยังอยากได้เองเลยนะครับแล้วก็ที่คุยกันไว้นะครับว่าน่าจะมีเรื่องในส่วนของการไลฟ์สดด้วยนะครับนั่งไลฟ์สดคุยกันอะไรเงี้ยนะครับเราก็เลยมีการเตรียมในส่วนของ Switcher นะครับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ATEM Mini ISO นะครับมาให้นะครับสามารถเอาภาพจากกล้องเป็น Input ได้ 4 กล้องนะครับตัดสลับได้นู่นนี่นั่นนะครับเอาเสียงเข้าได้สามารถส่งต่อเข้าคอมแล้วออกไปไลฟ์ได้ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นของดีอย่างหนึ่งนะก็รอติดตามกันได้แล้วกันนะครับในส่วนของคอนเทนต์จากช่องของ DJ ภูมิครับ
นี่คือบาร์น้ำในความเขาเรียกนะในอุดมคติของเรานะทุกคนต้องฝากถึงเจ้านายทุกที่นะครับผมเครื่องดื่มที่ชื่นใจเนี่ยคือโซดา
บา บานานา
แต่พอหลังจาก4 โมงเย็นขึ้นไปเนี่ยชื่นใจกว่าคือ
โซจู
เฮ้ย อืม